ย่างตลาดพี่น้อง ตลาดหน้าโรบินสัน ตลาดเสาร์อาทิตย์เด้อพี่น้อง มีอิหยังขายบ้าง อยากได้หยังบอกเด้อ เอาบ่กระท้อน เอาบ่ลูก อินทผลัม 150 170 อันนี้องุ่น องุ่นแม่มด
60 ไม่ขาย ขาย 40 บาทแล้วจ้ะ ลำไยจ้า
ลำไย 40
ชิมได้จ้ะ เนื้อหนาจ้า
นี่บ่มักบ่ จัดใหม่ จัดระเบียบใหม่ ย่างสบายเลยพี่น้อง แต่กี้สิเป็นย่างยาก จัดระเบียบมา อันนี้ 160 120 160 อินทผลัม ตลาดหน้าโรบินสันพี่น้อง โรบินสันร้อยเอ็ด อยากได้หยัง บ่มีแนวอยากได้บ่ อันนี้อะโวคาโดขึ้นใหม่ๆ เนาะ อันนี้ผัก โอ้ ผักมัน เลือกได้ เลือกได้
ได้นะคะ อะโวคาโดมีสุกพร้อมทานนะคะ เบิ่งใกล้ๆ จ้า
ตาหน่อย
120
ข้าวโพดบ่อยากได้บ่ ข้าวโพดปิ้งบ่อยากได้ ฮะ อยากได้อะไรสักอย่างไหม ถั่ว ฮะ บ่อยากได้จักอันบ่ จ้ะ